เลยครับ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรานักศึกษาจากสกรระดับอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้าน การใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เรื่องเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ นำทีมโดยนายสุเทพไลสง นางสาวโชติกาธนทรัพย์สุขทรัพย์ และดิฉันนางสาวอภิญญาคำเสนาค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานางสรันพรอินเถื่อ และนางสาวณัฐยสาภาพิมพ์ค่ะ ที่มาสำคัญของปัญหา คือตอนนี้ปัจจุบันนะคะทุกบ้านจะมีสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ แต่ก็เช่นน้องแมวกระต่าย หรือว่าสุนัขอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น แต่เราจะพบปัญหาเมื่อต้องเดินทางออกจากบ้านหรือไปทำงานไปทำธุระค่ะ เราจะไม่มีเวลาดูแลเขาเรื่องการให้อาหาร ถ้าจะฝากเลี้ยงก็จะมีการมีค่าใช้จ่ายอัตราค่าใช้จ่ายประมาณ 200 บาท แล้วก็ถ้าฝากเป็นค้างคืนก็จะมีค่าใช้จ่าย 500 บาทนะคะ แล้วก็ไม่รวมค่าอาหารอีก 50 บาทต่อมื้อนะคะ ทางคณะเรานะคะจึงคิดจะทำเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นี้ขึ้นมาค่ะวัตถุประสงค์นะคะ1เพื่อประดิษฐ์เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านระบบโทรศัพท์ 2เพื่อทดสอบการใช้ประโยชน์เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านโซลาร์เซลล์เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3เพื่อทดสอบหาความพึงพอใจของผู้ใช้เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ 1ประชุมวางแผนครับ 2นำเสนอหัวข้อโครงงาน 3ดำเนินการจัดหาวัสดุมีดังนี้นะครับ มีสว่าน 12 โวลต์ 1 ตัว ถังน้ำ 18 ลิตร 1 ใบ แล้วก็แกลลอนน้ำ 6 ลิตร 1 ถัง 1 ใบนะครับ แล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์ 18 โวลต์ 1 แผง control charger 1 ตัว สุนัข Wi-Fi 2 ตัว แล้วก็ digital relay 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 9 แอมป์ 1 ลูกนะครับ ส่วนขั้นตอนการประดิษฐ์นะครับ เราจะนำไม้แขวนเสื้อนะครับ ที่ใช้งานแล้วที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับ มาดัดให้เป็นสปริงนะครับ เพื่อนำมาใช้เป็นแกนลำเลียงอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ส่วนโครงสร้างนะครับ เราจะใช้เหล็กกล่องเหล็กฉาบเหลือใช้นะครับ มาตัดให้ขนาดที่เราวัดไว้นะครับ แล้วก็มา ท็อปตามโครงสร้างที่เราร่างไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนการเดินไฟนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดินไปสู่ control charger ครับ ส่วน ส่วน USB ของ Control Charger นะครับ จะไปเดินไปที่กล้องนะครับ ในถังอาหารสัตว์แล้วก็กล้องข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ Control Charger ขั้วบวกขั้วลบเดินเข้าสู่แบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบเดินเข้าสู่เตาขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็เตาขั้วบวกขั้วลบเดินเข้าสู่โซนาร์ Wi-Fi ขั้วบวกขั้วลบ ช่อง N0 เดินเข้าสู่เตาขั้วบวก ช่องคอมของ Wi-Fi ก็เดินเข้าสู่ดิจิตอลรีเลย์ขั้วบวกนะครับดิจิตอลรีเลย์ขั้วลบก็จะเดินเข้าสู่เตาขั้วลบ ช่อง S1 ก็จะเดินเข้าสู่เตาขั้วบวก S2 ก็จะเดินเข้าสู่ สว่านนะครับขั้วบวก แล้วก็สว่านขั้วลบก็จะเดินเข้าสู่ เตาขั้วลบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบน้ำนะครับ ก็จะเดิน แบบเช่นกันเลยครับ แบบเหมือนกันเลยครับ
สรุปผลจากการศึกษาเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สรุปได้ว่า สามารถประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการใช้บริการและฝากสัตว์เลี้ยง โดยเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าและนำมากระจุกเข้ากับแบตเตอรี่เพื่อเป็นการสำรองไฟฟ้าค่ะ นำพลังงานมาใช้กับเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้อาหารสัตว์เลี้ยงได้จริง เหมาะสำหรับผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงแต่ไม่มีเวลาดูแล ความพึงพอใจเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เฉลี่ยอยู่ที่ 4.52% ค่ะ ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 4,435 บาท ระยะเวลาในการคืนทุนอยู่ที่ 15 วันค่ะ ข้อเสนอแนะ ผู้จัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ควรมีการออกแบบการไหลลงของถังให้อาหาร ให้เหมาะสมตามการใช้งาน ความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ เครื่องมือและงบประมาณ เพื่อให้โครงงานออกมาสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ และสามารถนำเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะด้วยระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้เองได้ด้วยงบประมาณที่คุ้มค่าและเหมาะสม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปเป็นการทดลองนะคะ
อันนี้ก็จะมี2ระบบนะคะผ่านระบบมือถือนะคะแล้วก็ระบบเซตมือของเครื่องค่ะ แต่ว่า นี่ตัวเครื่อง
อันนี้
อันนี้เป็นระบบผ่านมือถือนะคะ
เป็นผ่านมือถือ
ก็จะมีแอปทั้ง3แอปด้วยกันก็คือจะมีแอปการให้อาหารแล้วก็มีแอปกล้องตัวบนและกล้องตัวล่างค่ะ ออกนิดเดียว นี่ก็จะเป็นกล้องตัวล่างนะคะที่เราโชว์ไว้ค่ะ แต่กล้องด้านบนก็ จะมีปัญหานิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนคนจะใช้อินเทอร์เน็ตเยอะค่ะ ก็เชื่อมต่อไม่ได้ แต่ของเราจะมีข้อเสียหนึ่งอย่างก็คือ ตัวกล้องของเรานะคะต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ จะมีข้อเสียตรงนี้ค่ะถ้าโซลาร์เซลล์ไม่มีแสงแดดกล้องก็จะไม่ทำงานค่ะ เราจะไม่ได้ต่อออกมาจากตัวแบตเตอรี่ค่ะ เชิญท่านคณะกรรมการถามคำถาม
อ๋อจบแล้วเหรอโอเคก็กำลังนั่งดูสองตัวทำไมไม่ยอมทานอาหาร โอเค
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็
ได้ค่ะ
นี่เราช่วยกันทำสามคนนะ
มัน จะเสียงดังรบกวนคนอื่น
ทำ เอาสุภาพบุรุษก่อนส่วนที่เราทำตรงไหนบ้างครับ
ต่อ
สิ่งที่เราทำในเรื่องสามจุด เราทำตรงไหนครับ
ส่วนที่ผมทำนะครับจะเป็นโครงสร้างเครื่องครับ
ครับครับ
ส่วนไฟฟ้าเนี่ย
จะมีนักการช่วย
ผมจะไม่ได้ทำเกือบทั้งหมดครับ
อ๋อแล้วใครทำแล้วครับคุณครับ
มีนักการช่วยค่ะ
มีใครนะครับ
มีผู้ปกครองช่วยด้านการ
มีผู้ปกครองช่วยผู้ปกครองใจดีนะโอเคมีผู้ปกครองด้วยผู้ปกครองนี่เป็นอาจารย์สอนวิทยาเทคนิคป่ะ โอเคก็คือทำตัวโครงเนาะส่วนตัว control ที่ผ่านแอปพลิเคชันเนาะก็คงไม่ถามเรื่องว่าแอปพลิเคชันนี่มันใช้อะไร
ค่ะ
ใช้ตัวโปรโตคอลอะไรใช้อะไรเงี้ยคงไม่ไปถึงขนาดนั้นแล้วเพราะว่ารู้แล้วผู้ปกครองไม่มาด้วยเนาะ ทีนี้พอมาถึงตัวนี้นะ ไอตัวนี้มันใช้โซลาร์เซลล์ตัวให้อาหารชุดให้อาหารสัตว์ของเราเนี่ยมันต้องตั้งให้รับแสงแดดนี้ต้องอยู่ภายนอกอาคารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในอาคารค่ะ
อืม ครับ
ก็คือถ้าแสงแดดจัดอย่างเงี้ยค่ะก็ 3 ชั่วโมงแบตเราก็จะเต็มค่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่มีแสงแดดเราก็ถอดตัวแบตไปชาร์จค่ะ
อ๋อก็คือมันไอโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่บนเครื่องนี้ต้องยกไปพร้อมกันป่ะ
อ่า สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ค่ะแล้วก็ไอ้ตัวถังก็จะปรับเก็บได้ท่อก็จะถอด
ครับ อืม อ๋อ
พับได้ค่ะ
ก็คือ ไอ้แผงนี้ไม่ต้องอยู่กับเครื่องก็ได้ไปวางที่ไหนก็ได้
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าเราจะลดต้นทุนในการไปเช่าโรงแรมให้น้องหมาน้องแมวอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็คืนทุนไวมาก15-14 วันเองนะ
ค่ะ
อ่ะก็ อันนี้เป็นเครื่องแรกที่พัฒนาหรือว่าเป็นเครื่องที่เพิ่งจะออกแบบ
ไม่ใช่ค่ะคือทำใช้ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
แต่ที่จริงราคาไม่ได้สูงขนาดนั้นต้นทุนที่จริงแล้วถ้าเราไม่ส่งเข้าประกวดเราก็จะมีแค่ถัง18
ครับ
ลิตรด้านในแล้วก็ถังน้ำ5 ลิตรด้านในค่ะ
อ๋อ อันนี้เอาเครื่องที่ใช้ในบ้านมาส่งประกวดหรือเปล่าหรือว่าทดลองใหม่
คือ มีทดลองใช้ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะ
อ๋อทดลองใช้โอเคครับ
ก็มีทดลองเป็นเครื่องให้อาหารหมูกับให้อาหารปลาค่ะ
อืมอืม
ก็สามารถใช้ได้จริงค่ะ
ครับแล้วไอ้ตัวปืนนี่ไม่ทำอะไรข้างล่างนั้นก็บอกปืนอยู่
อันนี้เป็นตัวสว่านค่ะตอนที่เราไปแข่งในเขตพื้นที่
อืม
เราก็ได้รับคำติชมจากคณะกรรมการมาค่ะคือเราใช้เป็นมอเตอร์ของเล่นเด็กค่ะรถบังคับเด็กแต่ทีเนี้ยคือรอบมันไม่ได้ค่ะมันไม่มีการหมุนของรอบ ก็คือว่ามันจะยิงแล้วอาหารของ สุนัขพันธุ์ใหญ่อะค่ะมันจะไม่ออกมันใช้ไม่ได้ เราก็เลยพัฒนามาเป็นตัวสว่านเพราะว่าตัวสว่านมันจะมีรอบของเขาในการยิงอะค่ะ
อ๋อสว่านนี้ใช้ไฟ AC DC ไฟกระแสตรงหรือกระแสสลับครับ
เป็น DC ค่ะเป็นกระแสตรงค่ะ
โอเคครับแค่นี้ขอบคุณมาก
อ่าแล้วก็ อันนี้นี่จุดประสงค์หลักคือ ให้อาหารสุนัขตอนที่เราไม่อยู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลย แล้วก็ตรวจดูด้วยการกล้องวงจรปิดที่มีประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะ และอย่างนี้เนี่ยเคยลองแบบทดลองใช้จริงไหมแบบว่าตั้งมันเฉยๆเนี่ย ถึงเวลาตั้งเวลาตั้งอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเคยทดลอง
ก็มีการเซตเวลาไว้อะค่ะว่ากี่วิแต่เราต้อง ดู ปฏิกิริยาของน้องหมาน้องแมวเราด้วยว่าต่อมื้อเนี่ยค่ะเขาทานปริมาณเท่าไหร่เพราะว่าเรามีการทดลอง1 วิได้กี่กรัม3 วิได้กี่กรัม5 วิได้กี่กรัมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็หนูเอาไปใช้จริงก็คือหนึ่งไปเที่ยวทะเล1 สัปดาห์ค่ะหนูก็ใส่อาหารไว้แล้วก็ตั้งเวลาเซตไว้ค่ะ เราจะมีเวลาว่า1 วิ2 วิเพื่อที่จะเพียงพอกับอาหารที่เราให้เขาแต่ละมื้อค่ะ อย่างหนึ่งวันเราจะให้2 มื้อ
และ ตอนที่ทดลองใช้งานเนี่ยครับสัตว์เลี้ยงมีกี่ตัว
น้องแมวมีที่บ้านมี3 ตัวค่ะ
อ๋อก็มันก็มารุมกินอันเดียวกันสามตัว
ใช่ค่ะเราก็ตั้งเวลาไว้
นะครับนะก็อันนี้ชื่ออะไรนะลูกสาวชื่ออะไรฮะชื่อ
อภิญญา
อภิญญาลูกนู่นล่ะ
โชติกาธนศักดิ์
งั้นถามตัวจิกานะครับนะก็นะครับนะ น้ำปาดเนี่ยนะครับนะผลิตภัณฑ์ของน้ำปาดเองที่มีชื่อคืออะไร รู้ไหม
กระเทียม
กระเทียมนะกระเทียมมีกระเทียมอินทรีย์มีอะไรต่างๆเยอะแยะอะไรเนาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับต่างๆแล้วทำไมไม่ไปทำอะไรเกี่ยวกับกระเทียมเนี่ยนะทำไมมาทำตู้เนี่ยนะ ทำไม
ทำไปแล้วค่ะ
ก็เวลาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเวลาน้องหมาน้องแมวอยู่บ้านไม่มีใครให้อาหารสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำตู้นี้ขึ้นมาไว้
ปีที่แล้วเราทำเครื่องกระเทียม
โอเคนะครับก็หมายความว่ามันมีปัญหามันมี สิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นที่บ้านนะครับนะบัดก่อนเราจะไปเที่ยวเราไม่ต้องคอยมา
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเครื่อ
กังวลห่วงกับน้องหมาน้องแมว
งปอกค่ะเครื่องปอกกระเทียมเราทำไปเมื่อปีที่แล้วค่ะแต่ว่าได้รองชนะเลิศ
ก็ ทำแล้วนะครับนะที่นี้เลยทำน้องหมาน้องแมวแทนนะครับนะทีนี้เราอาจารย์ก็เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตสังคมไม่เห็นถามพลังงานไฟฟ้าเลยนะครับนะผมเห็นรูปนะในกระบวนการทำงานเนาะในรูปเนี่ยใน
ค่ะ
report ในงานเนี่ยนะครับนะทำไมมันเป็นรูปเหลี่ยมบ้างรูปไอ้
ค่ะ
แหลมๆอะไรนี่บ้างเนี่ยคางหมูบ้างเหลี่ยมบ้างอะไรเนี่ยมันทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้ล่ะ
ก็กว่าขนาดเล่มไม่พอ
ลูก เอาตอบไม่นะครับนะ
เรากลัวขนาดเล่นไม่พอค่ะเพราะว่าเราถูกจำกัดหน้า
เอาก็บอกว่าทำให้เหลี่ยมเหมือนกันแล้วก็ บีบีแบนๆเล็กๆหน่อยมันก็พอเริ่มหมดแล้วทำไมต้องไปทำแหลมคางหมูอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
เป็นดีไซน์น่ารักน่ารัก
เป็นดีไซน์น่ารักแล้วสมกับคนรักสัตว์เลี้ยงเลยนะ
ค่ะ
จริงๆมันมีความหมายของกระบวนการนะลูกเนาะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวไปถามอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานว่า
ค่ะ
start stop หรือว่ากระบวนการเริ่มการทำงานหรือกระบวนการตัดสินใจกระบวนการต่างๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันหมดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อันนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับโอเค
พอพูดถึงการเลี้ยงสัตว์เรื่องการให้อาหาร ทุกอย่างเราก็ ถือว่างานชิ้นนี้ก็ออกมาดีระดับหนึ่งนะครับแต่ เราดูจากลักษณะการกินของมัน
ค่ะ
คุณลักษณะของสัตว์จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะการกินอย่างเดียวมันก็ต้องดู คุณลักษณะอย่างอื่นเช่น การ วิ่งการเดินการ เล่นการอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งเครื่องเราอ่ะเราได้ดูออกแบบเราได้มองถึงคุณลักษณะของสัตว์เลี้ยงพวกนี้บ้างไหมเพราะอาจารย์เห็นจากรูปภาพเนี่ยนะมีสายไฟโยงระยายเลย ซึ่งคุณลักษณะของหมาหรือแมวเนี่ยบางทีมันก็ชอบไปแฮะไปแกะไปกัด พอเราทิ้งไว้เครื่องทิ้งไว้ให้อาหารถ้าเกิดมันเข้าไปกัดไปแกะ เครื่องก็ไม่ทำงาน
ก็ พังค่ะ
เราได้คิด
ตรงนี้
ดูจากการออกแบบแล้วมันไม่ได้มองถึงคุณลักษณะของ ความเป็นอยู่ของหมาแมวน้องหมาน้องแมวเลยเราไม่ได้มอง มันอาจจะไม่ได้มอง อาจารย์เราอยากถามว่าเราได้มองไหมได้คิดไหมหรือว่า
อ๋อพอดีว่าที่บ้านของหนูก็จะมีห้องเลี้ยงเฉพาะค่ะก็จะมีฐานไว้ให้เขาฉี่หรือขับถ่าย แล้วก็เครื่องนี้เราก็จะตั้งไว้เป็นจุดของเขาในการให้อาหารของเขาเนี่ยค่ะก็จะมีของเล่นมีอะไรไว้ให้เขาเล่นเนี่ยค่ะ จากที่หนูทดลองใช้จริงๆก็คือว่าเขาก็ไม่ได้มีการมาตรงนี้นะคะแต่ก็ในอนาคตก็เดี๋ยวหนูจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ครับใครเป็นคนตั้งชื่อของเครื่องตัวนี้นะ
ก็ ครูค่ะ
ครู
ค่ะ
ครับโอเคคุณครูก็ศึกษาคุณครูมีคำที่ดีเนาะแต่คราวนี้คุณครูทำที่ดีพออัจฉริยะเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงตัวเครื่อง ที่สามารถที่จะว่าถอดพฤติกรรมของหมาของน้องแมวของสุนัขของสัตว์เลี้ยงของเรา หรือมันอัจฉริยะในการ ทำงาน
เป็นอัจฉริยะในการทำงานค่ะ เป็นเครื่อง digital relay แล้วก็กล้องวงจรปิดที่จะอัจฉริยะที่สุดก็คือว่าเป็นตัวนี้ค่ะ digital relay เพราะว่าเราสามารถกำหนดเวลาแล้วก็ปริมาณอาหารของสัตว์ได้ค่ะ
ครับ แสดงว่าอัจฉริยะก็คืออยู่ที่ตัวตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งได้จากพฤติกรรมของน้องหมาน้องแมวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งทำการบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเขานิยมมากินช่วงไหนครับ
หนูจะให้ช่วง7 โมงเช้ากับ1 ทุ่มค่ะ
แสดงว่า7 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
ใช่
แน่นอนว่า1 ทุ่มแน่นอนว่าตัวนี้ไม่ทำงานแล้วใช่ไหมโซลาร์เซลล์
อ่า ทำงานค่ะ เพราะว่าเขามีตัวเก็บแบตค่ะ มีแบตเก็บแสงโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับ ครับอันนี้แล้วช่วงเช้า7 โมงแดดพอไหม
ก็สำหรับแบตที่ชาร์จเต็มนะคะ จะอยู่ได้1 สัปดาห์ค่ะ ต่อจากโซลาร์เซลล์มาที่แบตแบตจะเก็บได้อยู่ประมาณ1 สัปดาห์
ครับก็
เต็มที่สัปดาห์ค่ะไม่ใช่ประมาณ
แสดงว่าในช่วงที่น้องหมาน้องแมวกินเป็นช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่าครับใกล้เคียงกันไหม
ใช่ค่ะ คือหนูอะเป็นน้องแมวที่หนูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่า แมวที่เราเลี้ยงตอนโตเนี่ยเรายังไม่ได้ทดสอบว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไง
ครับ
แต่ว่าของหนูหนูฝึกให้น้องกินช่วง7 โมงเช้ากับช่วง1 ทุ่มค่ะ
ครับ
น้องก็จะกินเป็นเวลา
งั้น ครับคำถามเดียวฮะ
ค่ะ
ระหว่างมื้อที่น้องทั้งน้องหมาน้องแมวของน้องไม่กินเนี่ยเครื่องนี้อยู่ตรงไหน
ก็อาหารก็จะอยู่ตรงนี้เราก็จะ
เครื่องค่ะเครื่องไม่ใช่อาหาร
ไม่ อ๋อเครื่องค่ะก็จะอยู่ในห้องนะคะแต่ว่าเราจะไม่กดให้อาหารเขาค่ะเพราะว่าเรากำหนดเวลาเปิดปิดได้ที่มือถือของเราค่ะ
ไม่พอดีผมเข้าใจนึกว่าเครื่องไปอยู่ตากแดดไปชาร์จแบตไว้
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> พอดีเครื่องเก็บไว้ห้องเก็บของอีก นะครับเพราะเห็นมีล้มมีล้อก็เลยคำถามสุดท้าย
ทำล้อเพื่อจะเป็นการเคลื่อนย้ายได้ค่ะเพราะว่าเราต้องแข่งในหลายที่
อ๋อ ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปรับแสงนะ
และและ แล้วก็เคลื่อนย้ายรับแสงค่ะมันจะสะดวกสบายกว่าเรายกค่ะ
โอเคครับ
นี่เดียวนิดเดียวนะครับแต่พอดีมัน smart ตรงกล้องใช่ไหมครับนะแล้วก็หมาผ่านมาน้องหมาน้องแมวผ่านมาก็อาหารไหลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีน้องกวางผ่านมานี่มันไหลนะอาหาร
อ่าก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะกดหรือไม่กดค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
โอเคขอบใจมากนะครับ ก็เป็นที่สิ่งนี้น่าสนใจครับโอเคขอบใจมากครับ
ขอบคุณค่ะ